สวัสดีครับ Frangkey ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสอนเทคนิคนะครับ วิธีการวิ่งทางตรงให้ได้แบบโคตรไวนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับ สามารถใช้ได้ในเฉพาะโหมดที่ไม่มีไอเทมเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามีไอเทมเนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เทคนิคนี้นะครับ สามารถเรียนรู้ได้ที่ Academy นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็ไปที่ทิปครับ จากนั้นไปที่ Snap Boost ครับ ฝึกฝนเลย โอเคนะครับ เทคนิคนี้ทำไม่ยากนะครับ อ่า เดี๋ยวทำให้ดูก่อน เทคนิคนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ ตอนที่ฝึกแรกๆนะครับ แนะนำให้ท่องครับว่าซ้าย drift ขวา drift drift นะ ซ้าย drift ขวา drift drift ซ้าย drift ขวา drift drift คือยังไงก็คือตอนแรกนะครับ รถมันวิ่งทางตรงอยู่ใช่ไหม แล้วเราก็กดซ้าย drift เพื่อให้มัน drift ไปด้านซ้ายครับ แล้วหลังจากนั้นกดขวานะครับ เพื่อให้มันเบี่ยงมาตรงกลางอีกรอบนึง แล้วกด drift drift เพื่อให้มันหยุด drift นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลย ท่องนะครับ แล้วก็ทำตามไป ซ้าย drift ขวา drift drift เห็นไหมครับ อีกรอบหนึ่ง ซ้าย drift ขวา drift drift อ่า พอเราทำจนคล่องเสร็จแล้ว เราก็สามารถทำได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คืออาจจะเป็นขวา drift ซ้าย drift drift หรือซ้าย drift ขวา drift drift ก็ได้อ่ะ ลองจากเริ่มจากซ้ายก่อน ซ้าย drift ขวา drift drift เห็นไหม ต่อจากนั้นก็ขวา drift ซ้าย drift drift นี่นะครับ ถามว่าทำไมมันเร็วกว่า ที่มันเร็วกว่าเนี่ย ไม่ใช่ boost ฟ้านะครับ ที่ได้ boost ฟ้าเนี่ย เป็นสิ่งที่มีไว้เพื่อชดเชยความเร็วที่เราเสียไปตอน drift นะครับ จุดที่ทำให้เร็วกว่าก็คือมันจะได้ boost ส้มนะครับ เนี่ย boost ฟ้าที่ได้เนี่ย คือมันไม่ได้ช่วยให้เร็วกว่าเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันแค่มีไว้ชดเชยความเร็วที่เสียไปตอนที่เรา drift เฉยๆนะ แต่หลักๆที่ได้คือ boost ส้ม boost ส้มเนี่ยก็จะได้ต่อเมื่อเกจเต็มนะครับ วิธีทำให้เกจเต็มก็คือการ drift เนี่ยแหละ ก็เลยมีการ snap boost ขึ้นมานะครับ โดยการ snap boost ประมาณ สองถึงสาม ครั้งเนี่ย จะทำให้ได้หนึ่ง boost ส้มนะครับ ก็คือมันจะหลอดเต็มนั่นแหละ อ่า เดี๋ยวทำให้ดูก่อน นี่นะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง อ่า เห็นไหมครับว่ามันเต็ม หรือไม่บางครั้งมันก็เกือบเต็ม ถามว่าถ้าเกิดว่าเกือบเต็มเนี่ยทำยังไง หลอดเหลือประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แนะนำว่า อ่า สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แนะนำว่ารอบที่สามเนี่ย ไม่แนะนำให้ snap boost แล้วนะครับ เข้าใจใช่ไหม ถ้าเกิดว่า snap boost เนี่ย มันจะกินความเร็วเยอะ เพราะฉะนั้นวิธีที่ผมแนะนำนะครับ หลังจากที่หลอดเนี่ยเหลือประมาณนี้แล้วนะ อ่า เหลืออีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเต็มเนี่ย ก็คือให้เราวิ่งปกตินะครับ แล้วก็กด drift ขวาหรือไม่ก็ drift ซ้ายก็ได้นะ กดวิ่งปกติปุ๊บกด drift ขวา แล้วกดซ้ายธรรมดาโดยที่ไม่ต้อง drift นะครับ หลอดก็จะเต็มนะอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู นี่นะ วิ่งตรงๆ drift ขวา เห็นไหม แค่นี้หลอดก็จะเต็มแล้วครับ แล้วเราก็จะได้ boost ส้มมาแล้ว boost ส้มเนี่ยมันเป็นท่าไม้ตายนะที่เอาไว้ใช้เพื่อเพิ่มความเร็ว โดย boost ส้มเนี่ยมีสองแบบนะท่าไม้ตายก็เดี๋ยวไว้ทำคลิปหน้าแล้วกันว่ามีอะไรบ้างและแบบไหนดีกว่ากันเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ